สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ หนึ่งถึง สิบหก พฤษภานี้นะคะ สถานการณ์รักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ จะไปในทิศทางใดได้บ้างนะคะ สวัสดีหลังสงกรานต์ด้วยไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันมามาแชร์ประสบการณ์กันบ้างสนุกกันหรือเปล่า แล้วก็วันนี้เป็นวันเปิดงานวันแรกของทุกๆคน แต่ว่าบางคนก็เปิดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานในวันแรกๆนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับสมาชิก วี ไอ พี ที่ ให้การสนับสนุนกับทางช่องของอาจารย์ด้วยขอบคุณมากๆนะจ๊ะอ่ะมาปีใหม่แล้วขอให้พวกคุณมีแต่ความสุขนะจ๊ะ ปีใหม่เป็นปีใหม่ของไทย โอเคไหมอ่ะ มากันที่ธาตุสุดท้ายธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูสถานการณ์รักไพ่อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตอะไรที่ยังไม่เกิด บางทีมันเป็นอดีตที่เกิดมาแล้วกับปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่ยังไม่เกิดไพ่ดูได้สามเดือนหกเดือนดูได้ทั้งลัคนา และราศีถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ มาดูกันน้ำ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่แบบใหม่นะคะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็ลองดูว่าจะแม่นถูกใจคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์การงานและการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณก่อนว่าชีวิตของคุณรวมๆน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ไพ่ของการงานคุณขึ้นสี่ไม้เท้าเลยนะสี่ไม้เท้าครอบครัวความสำเร็จความสุขการเฉลิมฉลองบางคนมีเกณฑ์ของการได้ไป ไปอะไรอ่ะไปงานแต่งหรืองานรื่นเริงสังสรรค์ ร่วมเลี้ยงฉลองกับครอบครัวก็เป็นได้เดี๋ยวนะอาจารย์จะเอาไพ่เอาไพ่มันไม่รู้ออกมาอ่ะ ไปดูคนที่คุณรักกันคนที่คุณรัก คนที่คุณรักค่ะ เดี๋ยวอาจารย์บอกให้นะขออาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อนแป๊บหนึ่งคนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างแม่เจ้า คนที่คุณรักก็ขึ้นสี่ไม้เท้าอ่ะไพ่ของคุณก็ขึ้นสี่ไม้เท้าเป็นพลังงานหลักเลยอ่ะชีวิตดูมีความสุขนะสุขหรือเปล่า สุขไหม สุขไหมคะ <laughs> ต่างคนต่างไปเฉลิมฉลองไปบ้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไพ่ห้า ถ้วยก็ขึ้นมาด้วยอะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะมาดูแนวโน้มกันว่า จะเกิดอะไรมีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังบ้างเออเดี๋ยวค่อยเปิดแนวโน้มแล้วกันโอเคไหมอ่ะมาไพ่ใบแรกของคุณน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่ของการงานค่ะการงานเกิดความมั่นคงดีนะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยการความมั่นคงบางคนอาจจะได้เงินเดือนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนมีเกณฑ์ของการโยกย้ายได้ย้ายกลับไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะถ้าคนอยากย้ายไปทำงานแถวๆบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์อย่างนั้นทีเดียวนะคะงานเงินดีนะ King of Pentacles สามดาบ ห้าถ้วยแปดถ้วยแล้วก็ สี่เหรียญ ช่วงนี้คุณก็ save save ในเรื่องของการใช้เงินอยู่แต่จริงๆเงินก็มีแต่ว่าก็ประหยัดนั่นแหละเก็บหอมรอมริบประหยัดทีเดียว King of Pentacles เป็น King ที่มีความมั่นคงค่อยๆเก็บหอมรอมริบจนฐานะมีความมั่นคงดีทีเดียวในเดือนนี้การงานการงานการเงินค่อนข้างดีอยู่นะ เออมันไปได้มันไปได้ไม่ถือว่าแบบดีมากแต่มันไปได้นะคะบางคนมีเกณฑ์ของการอยากได้บ้านถ้าคุณถ้าคุณอยากกู้ซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านเรียบร้อยฉลุยเลยทีเดียวนะคะบางคนอยากได้ที่ดินก็มีโอกาสเหมือนกันมีมี มีโอกาสได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของทรัพย์สินใหญ่ๆนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักเหรอในเรื่องของความรักก็มองดูว่า บางคนอาจจะ <coughs> รักถ้าคุณมีความรักดีๆก็อาจจะเริ่ม เริ่มคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานชีวิตครอบครัวหรือการวางแผนสำหรับชีวิตในภายภาคหน้ากันแล้ว แต่ว่าในบางคนนะเกิดอาการของความเสียใจเสียใจความเครียด ความเครียดมีความกดดันเกี่ยวกับสถานการณ์ของความรัก อืมทำไมล่ะ เพราะอะไรมาจากความหึงหวงไหม เหมือนเหมือนคุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันเกิดสั่นคลอนเหรอสงสัยไม่แน่ใจกับใครบางคนหรือคนที่คุณคบอยู่ดูเหมือนเขาเปลี่ยนไปทำให้คุณค่อนข้างเครียดอาจจะมาจากอารมณ์ของความหึงหวงแล้วก็บางคนเสียใจหรือผิดหวังกับกับตัวคนที่คุณรัก เขาทำอะไรให้คุณผิดหวังเสียใจน้อยใจไม่ว่าจะเป็นคำพูดเป็นการกระทำ ไพ่ของการแต่งงานอ่ะไพ่ของความสุขมันขึ้นมาทั้งสองคนเลยอ่ะใครไปแต่งงานไหม มีใครไปแต่งงานหรือเปล่า ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะอาจารย์มองเห็นถึง ถึงคุณอ่ะอาจจะ อาจจะคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานไหม อาจจะคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานหรือว่าใครบางคนกำลังอยากไปแต่งงานหรือเปล่าเพราะไม่มีไพ่ของการเดินจากไปด้วยนะแปลกจัง ไพ่ของความเสียใจอ่ะ ไพ่ของความเสียใจ หรือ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 อ่ะ อีกอย่างหนึ่งในใจคุณอาจจะคิดไว้ว่าคุณอาจจะคบกับคนนี้ไปยาวๆมองถึงความสัมพันธ์ที่เราจะคบกันไปยาวๆแต่ว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องผิดหวังและเสียใจเออจนไม่อยากจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะมีความรู้สึกแบบนั้น ต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่แล้วล่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้เราตกลงจะไปกันได้ไหมไอ้ความรักของเราที่เราเคยมีความสุขต่อกันมาเมื่อในอดีตนั้นหรือตอนนี้ที่เรามีความสุขเราวาดหวังกันถึงงานแต่งงานหรือการรักกันในรักที่ยั่งยืนและมั่นคงไปยาวๆเนี่ยมันยังเป็นฝันที่เป็นจริงอยู่ไหมอารมณ์นี้ คนที่คุณรักมีสี่ไม้เท้านะ เขามีสี่ไม้เท้ามีสองดาบ ความรู้สึกของคนรักของคุณเหรอทำไมเขาดูเงียบๆดูมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนค่ะหรือมีใครต้องเดินจากไปไหนเนี่ยอืมไพ่ของความเสียใจขึ้นมาทั้งสองใบ คุณเขามีห้าถ้วยคุณก็มีห้าถ้วย เขามีแปดถ้วยคุณก็มีแปดถ้วยทำไมอ่ะ พอพูดถึงการแต่งงานแล้วมันจะแล้วมันจะจบเหรอหรือว่าหรือว่าคนที่เราดิวด้วยเขาเขาอาจจะไม่ได้คิดอยากจะแต่งงานกับเราหรือเปล่าหรือยังไงอ่ะ ให้ไว้มันย้อนแย้งจริงๆนะ หรือว่าใครบางคนในที่นี้กำลังจะไปแต่งงาน คบกับเราเราอยู่แล้วก็จะไปแต่งงานหรือเปล่าทำไมไพ่เป็นแบบนี้เนี่ยอาจารย์เห็นมันย้อนแย้งอ่ะ หรือว่าอ่ะอีกอีกนัยยะสำคัญหนึ่งนะอีกนัยยะสำคัญหนึ่งอ่ะ มันรู้สึกถึงความต้องการ ความต้องการของคุณกับความต้องการของเขามันเป็นความต้องการที่สวนทางกันแล้วอ่ะมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันอีกแล้วหรือเปล่า ตอบอาจารย์ใต้เม้นต์หน่อยนะทำไมไพ่ของการแต่งงานขึ้นมาทั้งสองใบเลย แนวโน้มค่ะแนวโน้มมีสามดาบนี่เนี่ย มีสามดาบมีใครบางคนใช่มีใครบางคนซ่อนเร้นอะไรไว้ค่ะใช่จริงๆด้วยล่ะเออ อ่ะขยายมาแล้ว มีใครบางคนน่ะมีใครบางคนซ่อนเร้นอะไรไว้ปิดบังซ่อนเร้นไม่บอกหรือใครบางคนแอบซุกใครไว้เออมีความรู้รู้สึกถึงคนที่คุณคุณไปดิวด้วยอาจจะเป็น ทหารตำรวจราชการ ครูบาอาจารย์ได้ใครเป็นครูบาอาจารย์ แนวโน้มมันจะเกิดขึ้นว่าใครบางคนเนี่ยทำให้คุณต้องเสียใจหรือเปล่าน้ำ ใครบางคนเนี่ยทำให้คุณเสียใจหรือว่าตัวคุณเองความต้องการของคุณเองเลยทำให้คุณเสียใจเหมือนความต้องการที่คุณอยากให้ความรักเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนู้นและคนที่คุณรักเขาไม่ได้ทำตามที่คุณต้องการมันเลยทำให้คุณค่อนข้างเสียใจมีคนชอบสั่ง control อยู่ในนี้ มาจากความหึงหวงมาจากความต้องการ ใครไม่โสด ใครไม่โสดคะ มีใครบางคนค้างคาคาราคาซังแล้วปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่ คนที่คุณไปดิวด้วยหรือตัวคุณเองนี่แหละ มีความพราวมีความมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะเลยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์หรือ ความสัมพันธ์นี้มันมีผลประโยชน์ร่วมกัน เขากับคุณคบกันโดยมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่าคะ อืม มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณสองคนไม่สามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรได้มีทั้งสองดาบสามดาบขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่อาจจะทำอะไรได้เลย อืมรอ เราจะทำแต่อีกคนหนึ่งไม่ทำเขาไม่ร่วมมือเขาไม่ให้ความร่วมมือกับสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราจะทำอะไรแบบเนี้ย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะกันเมษ ดินพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกมีคนเสียใจในตรงนี้นะโอเคไหมอ่ะไปดูซิว่า ไปดูซิว่าไพ่มันจะขยายอะไรได้อีกนะคะ ไปดูซิ เขาคิดยังไงกับคุณน่ะ คนที่คุณรัก ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณ ไปดูซิ เขาค่อนข้างใจร้อนนะ ยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันในความรักความสัมพันธ์ เออ เขาคิดอย่างไรหรอ เขามีตัวเลือก เขามีทางเลือก เขามีช้อย ใครบางคนมาขายฝันหรือเปล่า หรือเขากลับไปอยู่กับคนเก่า ใช่ เราคบกันมานานมาก เราคบกันมาเนิ่นนานมากเลย เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ หรืออยากอยู่กันเป็น อยากจะไปกันระยะยาวๆ แต่ใครบางคนนั้นมีคนของเขากลับมาเปล่า ฮะ คน คนของ คน คนที่คุณคบเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ เขาบอกว่าคุณขายฝันน่ะ เขาบอกว่าคุณขายฝัน คุณเอาแต่ใจขายฝัน และคุณกำลังยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ สิ่งเก่าๆของ ของคุณ เขาก็เลยคิดว่าถ้าคุณยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆ หรือไม่ว่าจะคุณจะทำอะไร คุณพูดอะไรออกไปให้เขาฟังเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่เชื่อ เขา เขาคิดว่าคุณขายฝัน เขารู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน มันบอกว่ารักเรานะ แต่ก็ไม่ได้รักจริง อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไปทำดีกับคนเก่าๆ มันมีคนเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์นี้ด้วยอ่ะ เขามองว่าคุณเมินเฉยกับ กับสิ่งที่เขาต้องการค่ะ นะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เขาอยากกลับไปหาคนเก่าเขาหรือเปล่า เขาอยากจะหยุดเบรก หยุดนิ่ง King of Cup อืม แปลกจัง เขาอยากกลับไปหาคนเก่าเหรอคะ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเขา เดี๋ยวขอดูซิ คุณคิดยังไงกับเขาน้ำ กรกฎมีนพิจิก ใช่ มีใครบางคน มีคนสองคนไว้ในมือ และมีภาระใช่ มีคน มีใครบางคนในที่นี้คุณหรือเปล่า คุณหรือเขา มีตัวจริงอยู่แล้วค่ะ มีตัวจริงอยู่แล้ว และมันเป็นเติร์ดไหม หรือความรักของเราเองเนี่ย มันมีคนที่มาเป็นตัวแปร คนที่เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคม อ่า มันมีตัวแปรในความรักความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณสองคน มันเป็นการ มันการ เป็นการรักกัน พูดกันคุยกันได้แค่สองคน เหมือนวาดฝันกันไว้ แต่มันไม่ได้มีความเป็นจริงเลย อารมณ์นั้นค่ะ เพราะมีตัวแปรสำคัญมาก ตัวแปรทั้งคุณและเขา มีตัวแปรที่สำคัญคือคนตรงกลาง ใครคือคนตรงกลาง คนตัวจริงหรือญาติพี่น้องเขาเพื่อนฝูง วงสังคม แปลกจัง เหนื่อยนะ คุณรู้สึกเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นี้ แต่อาจารย์ก็ยังมองเห็นว่ามีใครบางคนในที่นี้ มีคนสองคน balance คนสองคนไว้ในชีวิต คนเก่าก็ไม่เลิก คนใหม่ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ อารมณ์นั้น และทำอย่างนี้มาหลายครั้งหลายหนแล้วด้วย การที่มีปัญหากันเนี่ย เป็นเพราะเรื่องของบุคคลที่สาม อืม อ่ะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขา คุณเป็นใครในชีวิตเขาคะ น้ำ คุณเป็นคนที่เขาเอื้อมไม่ถึงเปล่า เป็นใครในชีวิตเขา เป็นคนที่เอื้อม เขารู้สึกถึงการ การที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่หรือไป ไม่ว่าจะพัฒนาหรือไม่พัฒนา มันไม่มี มันไม่มีจุดมุ่งหมาย คุณเป็นใครในชีวิตเขา คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บ เขาลืมไม่ลง คุณเป็นคนทำให้เขารู้สึกถึงการต้องการเอาชนะ คุณเป็นคนที่เขารัก Two of Cup เรารักกัน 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 Two of Cup เรารักกันค่ะ คุณเป็นใครเหรอ คุณเป็นคนที่เติมเต็มค่ะ คุณเป็นคนที่เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหาย เขาอาจจะหนีร้อนมาพึ่งเย็น อาจจะหนีจากคนเก่าเพื่อมาเจอคุณ ซึ่งคุณเขาคิดว่าคุณสามารถเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายได้ค่ะ คุณเป็นคนที่เขารัก และเป็นคนที่เติมเต็ม แต่ถ้าจะให้เขาเลือก เขาไม่สามารถเลือกคุณได้หรือเปล่า เขาต้องการ balance คนสองคนไว้ในมือ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างจะไปไหนใครยกมือไหว้เป็นคนฉลาด เป็นนักพูด เป็นนักโหราศาสตร์ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ไปไหนมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปไหนไฟส่องหน้า อารมณ์ประมาณนั้น คุณเป็นใครในชีวิตเขา คุณเป็นคนที่โชคชะตา โชคชะตานำมาและพัดพาคนสองคนมาให้เจอไม่เจอกัน เป็นคนที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เจอได้เจอ เป็นคนที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มีบุญวาสนาที่จะมารักกันได้อะไรอย่างนี้ อืม อ่ะ ไปดูซิว่าเขาจะ take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหมคะ เขาอยากจะ take action อะไรไหม เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม รักครั้งนี้มันมีผลประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าผลประโยชน์แอบแฝง ไม่ได้รักกันด้วยใจรักที่บริสุทธิ์จริงๆ มันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนและแอบแฝง ไม่ว่าผลประโยชน์นั้นจะเป็นอย่างไร อืม เก้าดาบ เขาจะ take action อะไรไหม เขาบอกว่าเขารักแหละแต่เขาทำอะไรไม่ได้ หรือความรักนี้มีเงินมีทอง มีเรื่องของการทำงาน มีการส่งเสริม ในแง่ของถ้าบางคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนใน ในความรักในความลับ อืม คุณเป็นเขาจะ take action อะไรไหม เขารอไม่ take หรอกค่ะ เขาเครียด เขาเสียใจ เขาผิดหวัง ถ้าเขาไปรับรู้อะไรมาว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีอาการของคนที่รักกันด้วยความจริงใจ เขาก็ค่อนข้างเสียใจและผิดหวัง หรือเขาทำให้คุณผิดหวังก็ได้นะคะ เขาอยากขอโทษนะ หรือเขาอยากจะได้โอกาส หรือเขาเสียใจมาก อืม กับความรักความสัมพันธ์นี้ น้ำและคุณล่ะ จะ take action อะไรไหม ตัวคุณเองก็พยายามโฟกัสกับงานเหรอ โฟกัสกับงานทำอะไรไม่ได้ค่ะ สถานะให้ไม่ได้ พัฒนาได้บ้างเป็นบางครั้ง อืม อารมณ์ของคุณคือต้องตัดสินใจค่ะน้ำ ตัดสินใจที่จะทำอะไร ทำยังไงกับชีวิต บางครั้งบางทีคุณอาจจะตัดสินใจที่จะอยู่นิ่งๆก็ได้ เพราะคุณไม่สามารถทำอะไรได้ จริงๆคุณอาจจะมีตัวเลือก มีช้อยเข้ามา หรือคุณก็มั่นใจว่าในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณทำนี้มันถูกต้องแล้ว คุณคิดว่ามันถูกต้องแล้ว แล้วคุณก็ ก็ว่า ก็คิดมาดีแล้ว อารมณ์ของคุณคือคิดไตร่ตรอง ทบทวนมาดีแล้ว คงจะอาจจะ คงอาจจะมีการคุยกันเพื่อการเจรจา เขาอยากคุยกับคุณเพื่อการ อ่า คุณอยากคุยกับเขาหรือเขาอยากคุยกับคุณก็ได้ เพื่อการเจรจา เพื่อหาข้อตกลง หาข้อยุติร่วมกันว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งรับได้ไหม ถ้าอีกฝ่ายรับได้ก็สามารถไปต่อได้นะ แต่ถ้าอีกฝ่ายรับไม่ได้ก็ ก็จนใจที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ย จนใจที่จะทำ บางครั้งมันทำอะไรไม่ได้ด้วยเหตุและผล ทั้ง ทั้งฐานะหน้าที่การงาน ทั้งฐานะทางสังคม มันทำอะไรได้ไม่มากกว่านี้ อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ อืม อ่ะ อ่า คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาถามไปยัง อ่า เขาจะ take action ไหม เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ น้ำ ถ้าเขาฝากบอกได้ strength คุณอาจจะดีลกับสิงห์ค่ะ สิงห์ Page of Swords เขาบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องทนมานานนะ เขาทนมานานกับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามปรับตัว พยายามจะอดทน แต่ครั้งเนี้ยเขาก็ไม่อยากทนแล้ว ทั้งๆที่ความรู้สึกของเขา เขาไม่อยากจะทน เขาไม่อยากจะพูดความในใจ ความรู้สึกของเขาออกมาอีกแล้ว เขารู้สึกว่ามันความ ความปรารถนาหรือความต้องการหรือการเติมเต็มที่เขาคิดน่ะ มันไม่ได้เป็นที่เขาคิดเลย มันเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปค่ะ จะบอกว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไป อาจจะเป็นคุณที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนแต่ก่อนที่คบกัน ไม่ใส่ใจ ไม่ดูแล อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากได้คนเก่าของเขาคืนมา อืมเขาไม่อยากจะทนแล้วบางครั้งบางคนอาจจะบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันด้วยซ้ำไป แต่ก็ยังมีความรู้สึกอยากจะมีกันไว้ บ้างเหมือนกัน แล้วคุณล่ะฝากบอกได้จะฝากบอกว่าอะไรคะ ถ้าคุณฝากบอกได้ คุณก็เหนื่อยนะกับความรักความสัมพันธ์เนี้ยไหนจะมีเรื่องของการทำงานไหนจะมีอุปสรรคและมีปัญหากับคนรอบข้างงานการแล้วก็ภาระที่คุณต้องแบกรับ คุณก็รักเขาแหละไม่ใช่ว่าคุณไม่รักเขาหรอกคุณรักเขาแต่คุณบอกว่าถ้าเป็นความรักคุณก็พยายามจะแก้ปัญหา ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาอะไร มันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆความต้องการคุณก็พยายามจะแก้ปัญหาทุกอย่างแหละแต่มันแก้แล้ว ก็ไม่ไม่พอ กับความต้องการของเขาอะ คุณก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณก็เหนื่อยคุณบอกคุณก็เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นี้เหลือเกิน เหนื่อยมาก แต่คุณก็จะบอกว่าสิ่งที่คุณทำได้สิ่งที่คุณเป็นอยู่คือคุณรักเขาอืม คุณอยากมีเขาไว้ในชีวิต คุณลืมเขาไม่ลง คุณตัดใจไม่ได้อารมณ์แบบนี้เลย นะจ๊ะ อืมอ่ะไปดูกัน ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ มันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตขอไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำกับความรักความสัมพันธ์นี้หน่อย ร่อรวง มรดก หยุดพัก พร้อม งานฝีมือ ไพ่ของคุณอาจจะคำแนะนำของไพ่นะคะอาจจะดูแนวแนวของ คนที่ คนที่ค่อนข้างไพ่ของล่อลวงเนี่ยมันเปรียบเสมือนคนที่แบบ เราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์ที่มัน มันตกหลุมพรางการเสพติดกันและกันความอยากความรุ่มหลงเขาเรียกว่าความรุ่มหลงชั่ววูบอืมประมาณนั้น ไปโดนล่อลวงด้วยคำพูดไปโดนล่อลวงด้วยการเอาอกเอาใจคำพูดหรือการกระทำก็ตาม ไปโดนล่อลวงมาประมาณนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณรู้เข้าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ เหมือนที่คุณฝันไว้หรือที่คุณต้องการ อืม เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าอะไรหยุดพักค่ะ ถ้าเหนื่อยมากนักก็หยุดพักหน่อย หยุดพักหน่อยเพื่ออะไร เพื่อเคลียร์ตัวคุณเอง เพื่อมีกำลังใจ เพื่อที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะคะ มีความรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วล่ะ ถ้าคุณพักเบรกพัก พักกาย พักใจ พักความรู้สึก ถึงเวลาถึงคุณพักนั้นน่ะ จริงๆคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้ทุกอย่างนะไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม แต่ว่าคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไร คุณอาจจะต้องใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับชีวิตคุณเอง และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ ที่พร้อมหยุดพักเพื่อรักษากายรักษาใจ แล้วก็พร้อมกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่คุณจะต้องเดินไปข้างหน้านะคะ ใส่ใจตัวเองบ้าง รักตัวเองบ้าง ใส่ใจตัวเองให้มาก อืม โฟกัสงานค่ะ โฟกัสเงิน โฟกัสกับชีวิตของคุณ อะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่ดราม่า เยียวยาตัวเองซะ เยียวยาตัวเอง และลุกขึ้นมาใหม่ พร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค อย่านอนนิ่ง อย่าไปลุ่มหลง หรืออย่าไปคิดวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ